สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาปลูกกล้วยนะคะ วันนี้ได้กล้วยไข่กำแพงเพชรมาแล้วก็มีกล้วยเล็บมือนางด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะปลูกขอถางหญ้าก่อนนะทุกคนหญ้ารกมากเลยจิ๊กก็จะพยายามสะสมกล้วยไว้หลากหลายสายพันธุ์นะคะปลูกหลากหลายมีกินหลายหลากค่ะปลูกไว้ประดับสวนปลูกไว้ให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเรียนรู้หากของใครเป็นดินเหนียวๆแน่นๆแบบนี้จิ๊กก็มีวิธีแก้ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จิ๊กก็จะปลูกกล้วยนะคะท่ามกลางกอตะไคร้เลยนี่ตะไคร้ขนาดกลางเอากล้วยลงตรงกลางเลยนะคะ ดินก็ไม่ดีทุกคนเออมันเป็นดินเหนียวแน่นๆนะคะแข็งๆแน่นมากเลยขุดก็ขุดยากนะคะขุดได้นิดเดียว <laughs> ดินก็ไม่ดีแบบนี้นะคะเวลาเราปลูกกล้วยลงไปแล้วเนี่ยเราค่อยทยอยเอาอ่ะพวกอินทรีย์วัตถุมาใส่เอานะคะไม่งั้นกล้วยเขาก็จะขยายไม่ค่อยได้นะเพราะว่าดินมันแน่นนะคะนี่ขนาดเพิ่งขุดคลองไปเมื่อต้นปีเองนะก็แน่นแล้วนะคะก็ทยอยเอาอินทรีย์วัตถุพวกเศษใบไม้แกลบแกลบดำอะไรพวกนี้เศษอาหารนะคะถ้าเกิดเป็นกล้วยหอมทองอะไรพวกเนี้ยเขาจะชอบเศษอาหารมากเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอไปเอากล้วยมาลงก่อนค่ะเหนื่อย หลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปหาใบไม้มาคลุมดินไว้นะคะทุกคนนะใบไม้ใบอะไรก็ได้ที่เรามีนะ ใครมีใบก้ามปูเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ คลุมดินเอาไว้รักษาความชื้นเอาไว้แล้วก็สร้างบ้านให้จุลินทรีย์นะคะก็จะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ได้ดีมากๆเลย เนี่ยใบไผ่นะคะเขาก็จะมีจุลินทรีย์ จากใบไผ่อยู่แล้วจุลินทรีย์จาก กอไผ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการคลุมหญ้าไปด้วยในตัวนะคะคลุมหญ้าไปด้วยในตัวหนึ่งประโยชน์นะสองสร้างบ้านให้จุลินทรีย์พวกจุลินทรีย์ต่างๆไส้เดือนอะไรพวกนี้เขาก็จะได้มีที่อยู่อาศัยนะคะทุกคนก็จะช่วยพรวนดินคลุมหน้าดินรักษาความชื้นเอาไว้เนาะ แล้วเราก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์อีกทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำไม่ต้องรดนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ตกลงมาเองค่ะทุกคนตะไคร้สูงสูง <laughs> โอเคไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ